สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือดอกไม้อยู่ที่นี่นะครับเพื่อนๆแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรครับ จะขึ้นแบบนี้ทุกปีครับ มีทั้งหญ้าทั้งดอกไม้เลยครับ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มจะมีผึ้งมาบินตอมแล้วครับ มีทั้งสีขาวและสีชมพูนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าดอกอะไรนะครับ จุดนี้ก็มีอีกหนึ่งจุดครับ ดอกไม้ หน้าร้อนก็มีดอกแบบนี้ขึ้นทุกปีครับ นี่ก็ไม่เรียกว่าก็ไม่รู้เขาเรียกว่าดอกอะไรเหมือนกันครับ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นครับเพราะว่า ดูแล้วอาจจะได้ผ่อนคลายครับ ขึ้นแบบนี้ทุกปีเหมือนกันครับ ดอกไม้ ช่วงหน้าร้อนนี่มีเยอะครับ ใกล้ๆกันก็เป็นสวนโสมครับเพื่อนๆเขียวขจีเต็มไปหมดเลยครับ สวนโสมช่วงหน้าร้อนถ้าหน้าหนาวนี่เหี่ยวแห้งครับ หน้าร้อนก็ เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเขียวไปหมดครับ ประมาณเดือนหน้าก็จะร้อนจัดครับ ช่วงนี้ก็ชมดอกไม้ไปก่อนครับผ่อนคลายคนไหนที่ว่าเหนื่อยจากการทำงานหรือว่า มีเรื่องต้องคิดก็หยุดพักสักนิด มาชมคลิปผมพอดีก็ได้ดูดอกไม้ครับ บรรยากาศเสียงดอกไม้เสียงนก ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ